ครับท่านผู้ชม อันนี้ก็น่าจะเป็นคลิป reel แรก เอ้ย คลิป short แรกของผมนะทุกคน อันนี้ผมก็จะมารีวิวไอ้สัตว์มองเห็นไหมเจ้า Tyranno Beat นะครับ combo stock ที่เขาให้มานะก็จะเป็น สี่เจ็ดศูนย์ นะทุกคน แล้วก็ Bitquake เดี๋ยวนี้เราจะมาเล่นกันนะทุกคน เราจะเล่นหนึ่งตาแล้วก็ combo เสริม เอ๊ะ combo ที่ ผมคิดนะทุกคน ผมจะให้เจอกับวิสาหรับ stock combo นะครับทุกคน ให้เจอนี่ stock combo ที่ชูดครับทุกคนดู ผมได้ที่ชูดมาแล้ว อันนี้เป็นที่ชูดโคตร โมนะครับ ก็คือเอาอันนี้มาใส่เฉย โอ้โห รับโหดมาก อุ้ย อุ้ย stock combo ก็โหดแล้ว โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดู combo ที่ผมจะใช้กันเลยนะครับ ครับ combo ที่ผมจะใช้นะครับก็จะเป็น หนึ่งศูนย์ rush นะครับ อันนี้เป็น rush โอเค เราไป ชมกันเลย ดูครับดู อุ้ย เบิร์ดเลยนะครับ แถมออก over ไปด้วย เอ้ย ออก extreme ไปด้วยนะครับ combo นี้แจ่มจริงครับทุกคน หนึ่งศูนย์ rush